มา
ไม่ไม่
อ๋อยังยังยังมา เฟิร์สแอนด์ฟุกเด้อ
อ่าตาน้องเฟิร์สด้วยตาน้องเฟิร์ส
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเดี๋ยวตัวแตก
บอกน้องเฟิร์สอยู่มาหาละ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามารายการเฟิร์สฟุกแอนด์ฟุกค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ เอ่อพระพิฆเนศนะคะ เห็นไหมคะปลาค่ะ สวยไหมคะ แล้วฟุกก็บอก และทีนี้
สวยมากเลยครับ
เราก็จะมาเดินค่ะ นี่ค่ะ
อย่าไปไกลนะ
เขาปรากฏว่าเขาเห็นพญานาคนะคะเรามาถามพี่คนนี้ก็ถามว่าเขาสบายดีไหมคะ
ตามพวกเขาไปเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ คุณพี่คะ
ค่ะ ทำบุญแล้วจิตสบายใจค่ะ
เราไปกินส้มตำกันดีกว่าค่ะ มาถึงมาถึง
ไปถามพี่ที่นั่งอยู่เลยครับ
นี่ทางอยู่ค่ะทำอะไรคะ
<laughs> จบจบจบแล้วกัน